สวัสดีค่ะ สวัสดีคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งอีหยังค่ะ มาเบิ่งกัน ดินแห้งค่ะ แปลงหญ้าของแม่เพชรของเฮาค่ะ ที่ปลูกเสร็จแล้ว ตั้งแต่นานแล้ว เหลืออยู่แปลงนี้ มาเบิ่งกันค่ะ ว่ามันจะเกิดบ่เกิด นี่ ดินแห้ง ฝนไปไสดอกค่ะ ฝนบ่มีเลยค่ะ นี่ค่ะ เฮาจะเพิ่งปรับปรุง สิปลูกให้คุณแม่ได้กินเป็นกิจประจำวันทุกวัน นี่ค่ะ กับพ่อควานของเฮา
สวัสดีครับ
พ่อควานของเฮา
ปลูกหญ้าซอยแล้วเด้อครับเด้อ
ว่ามาปลูกหญ้าซอยนี่เด้อ ว่าซั่น
สองคนนี่แหละครับนี่
ร่วมด้วยช่วยกัน มีอยู่สองคนสองท่าน มาปลูกหญ้าให้แม่เพชรของเฮาค่ะ
บ่เคยเฮ็ดคือกันนะครับ แต่จักสิเกิดบ่เกิด รอฝนครับผม
ปลูกรอฝนค่ะ ปลูกรอฝน เสี่ยงดวงว่าจังซั่นละ
เอาไว้นานก็ไม่ได้ หญ้ามันออกหน่อแล้ว
เสี่ยงดวงกันไปค่ะ ก็ดินก็แห้งแห้งค่ะ บ่ฮู้ว่าจะเกิดหรือบ่เกิดกะลองๆ เฮ็ดกันไปค่ะ ปลูกรอฝนก็หลายคือกัน ประมาณสิไร่หนึ่งนี่ล่ะค่ะ ไร่หนึ่งก็ใส่หญ้าหลายอยู่ค่ะ เพราะว่าเฮาใส่หลายเนาะ หกเจ็ดลำ กะย้านมันบ่เกิดค่ะ นี่ค่ะ รถเราเข็นมา ก็ปลูกไปเรื่อยๆ ค่ะ รอฝน ตัวนี้ก็ปลูก ตัวนี้ก็ปลูกแล้วก็ อุ้ย บ่เป็นตาได้กิน ถ้าบ่มีฝนก็จะเหี่ยว มันแห้ง มันเหี่ยวไปแล้วค่ะ ที่ดินที่สูงๆ แห้งไปแล้ว ค่ะ ช่องพังเพชรมณีค่ะ วันนี้พามาดู พามาเบิงมาชมกัน เฮาปลูกหญ้า วิธีการปลูกหญ้าของเฮาก็เฮ็ดจังซี่ค่ะ ยกร่อง
ก็เห็นแต่เสียแล้วเฮ็ดแบบนี้เนาะ
ก็ยกร่องกันไป
ตายนี่เองหรอกนี่
ปลูกปีที่แล้วค่ะ บ่เกิดคือกัน ดินแห้งอย่างนี้แหละ ฝนก็ไปนานคือกัน ฝนมาก็บ่เกิดคือกันค่ะ ปลูกทุกปีค่ะ มันไม่เกิด มันห่าง ภาษาอีสานเขาเรียกว่ามันห่าง คนไทยก็เรียกว่า มันไม่ถี่เนาะ มันเป็นหย่อมเป็นหย่อม ก็เลยปลูกใหม่ ตัวนี้กะแล้งไปโดนคือกันค่ะ ก็ลองเสี่ยงเสี่ยง เสี่ยงปลูกกันไป เบิ่งขี้ฟ้าคือสีได้หลายค่ะ ก็เลยมาปลูกค่ะ แม่เพชรของเฮา ปลูกไว้ให้แม่เพชรของเฮาค่ะ ปลูกหญ้า ปลูกหญ้ารอฝน ไม่รู้จะตกหรือไม่ตก แปลงหญ้าของแม่เพชรของเราค่ะ แม่ท้องปุ้งของเรานี่แหละ ปลูกไว้ทะล่อให้คุณแม่ได้กินเนาะ ต้องมีหญ้า มีสับปะรด มีอ้อย อาหารเสริม เป็นหญ้าในทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮานี่เลยค่ะ กะบ่กล้าไปตัดวันไหนเนาะ ย้านเพิ่นฉีดยุงฉีดยากะ ไปตัดตะอยู่ในกันแท่นาเจ้าของค่ะ
แดดเปรี้ยงนี่วะ
แดดจ้า แดดก็แฮงอยู่ค่ะ แดดร้อนจัดเลย ปลูกหญ้าตากแดด นี่แหละค่ะ ชีวิตของคนเลี้ยงช้างค่ะ ต้องปลูกหญ้าไว้ให้ช้าง ถ้าบ่ปลูกก็บ่ได้กินค่ะ ต้องปลูก คนเลี้ยงช้าง ปลูกแล้วก็ตัด
เช้าก็ว่าควาย สวยก็ว่าช้าง
ยามมื้อเช้าก็ต้องไป
เพิ่นบ่มี
ยามมื้อเช้าก็ต้องไปแก้คุณแม่มากินน้ำ แล้วก็เอาหญ้าไปให้กิน ตอนมื้อยามมื้อแลง 4 โมงก็เหมือนเดิมค่ะ ไปแก้มัด เอามากินน้ำก็ไปผูกไว้คือเก่าค่ะ กิจประจำวันของควาญช้างของเรา ก็มีแค่ส่ำนี้แหละค่ะ ก็ไปทำไร่ทำนาบ้าง
กินอยู่นี่อยู่สวนแห่งนั้นคักเลย สุดยอดเลย ต้องหาให้กินให้ได้
แต่ละมื้อก็ต้องหาให้คุณแม่กินเต็มที่ค่ะ
เพราะว่ามันบ่ได้อยู่ธรรมชาติแบบสมัยบ้านเฮาเก่าแก่แล้ว มันหมดป่าแล้ว
บ้านเราก็
บ่ได้แล้ว
ป่าไม่มีแล้วค่ะ
ต้องหนีเอาตัวรอด
เป็นแม่น้ำมูลหมดแล้วบ้านเรา ต้องมาอาศัยอยู่ที่สวนค่ะ ช่องพังเพชรมณีเนาะ เป็นคลิปสั้นๆ ค่ะ 5 นาทีเนาะ ก็ฝากไว้เด้อค่ะ มื้อนี้ก็มาปลูกหญ้าให้คุณแม่ของเรา พ่อควาญแม่ควาญของเรามาปลูกหญ้า ช่องพังเพชรมณี ปลูกหญ้าให้ไว้ให้แม่เพชรกันเนาะ ก็สวัสดีค่ะ